ก็ต้องขอสวัสดีนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำโทรศัพท์มือถือนะครับที่น่าซื้อและน่าสนใจในเรทราคาไม่เกิน แปดพัน บาท ในช่วงเดือนธันวาคมนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะมีรุ่นไหนที่มีความน่าสนใจกันบ้าง รุ่นแรกนะครับก็คือ Xiaomi Mi A วัน โดยจะมาพร้อมกับหน้าจอขนาด ห้าจุดห้า นิ้วนะครับ ความละเอียดจะเป็นแบบ Full เอช ดี ซี พี ยู ที่ใช้จะเป็น Qualcomm Snapdragon หกสองห้า แบบ Octa Core จี พี ยู จะเป็น Adreno ห้าศูนย์หก แรมมีขนาด สี่ กิกะไบต์ รอม หกสิบสี่ กิกะไบต์ รองรับ Micro เอส ดี card สูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ กล้องหลังจะเป็นกล้องคู่นะครับ โดยจะมีความละเอียดอยู่ที่ สิบสอง ล้านพิกเซล บวกกับ สิบสอง ล้านพิกเซล และมาพร้อมไฟ Dual แอล อี ดี Flash และมีระบบโฟกัสภาพแบบ Face Detection Auto Focus กล้องหน้ามีความละเอียดอยู่ที่ ห้า ล้านพิกเซล มีเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือ รองรับการเชื่อมต่อ Wi-Fi Bluetooth สี่จุดสอง ยู เอส บี Type C รองรับการใช้งานแบบ สอง ซิม แบตเตอรี่นะครับมีความจุอยู่ที่ สามพันแปดสิบ มิลลิแอมป์ ทำงานอยู่บนระบบปฏิบัติการ Android เจ็ดจุดหนึ่งจุดหนึ่ง Nougat นะครับ โดยราคาวางจำหน่ายจะอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ Wiko view prime จะมาพร้อมหน้าจอแบบ ไอ พี เอส ขนาด ห้าจุดเจ็ด นิ้ว อัตราส่วน สิบแปดต่อเก้า ความละเอียดจะเป็นแบบ เอช ดี plus ซี พี ยู ที่ใช้จะเป็น Qualcomm Snapdragon สี่สามศูนย์ แบบ Octa Core ความเร็วอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ จี พี ยู จะเป็น Adreno ห้าศูนย์ห้า แรมมีขนาด สี่ กิกะไบต์ รอม หกสิบสี่ กิกะไบต์ รองรับ Micro เอส ดี card สูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ กล้องหลังนะครับจะมีความละเอียดอยู่ที่ สิบหก ล้านพิกเซล มาพร้อมไฟ แอล อี ดี Flash กล้องหน้าจะเป็นกล้องคู่นะครับ โดยจะมีความละเอียดอยู่ที่ ยี่สิบ ล้านพิกเซล บวกกับ แปด ล้านพิกเซล มาพร้อมไฟเซลฟี่แฟลช มีเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือ รองรับการใช้งานแบบ สอง ซิม รองรับการเชื่อมต่อ Wi-Fi Bluetooth สี่จุดสอง แบตเตอรี่มีความจุอยู่ที่ สามพัน มิลลิแอมป์ ทำงานอยู่บนระบบปฏิบัติการ Android เจ็ดจุดหนึ่ง Nougat โดยราคาวางจำหน่ายนะครับจะอยู่ที่ เจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทครับ Asus zenfone สี่ max pro จะมาพร้อมหน้าจอแบบ ไอ พี เอส แอล ซี ดี ขนาด ห้าจุดห้า นิ้ว ความละเอียดจะเป็นแบบ เอช ดี ซี พี ยู ที่ใช้ก็จะเป็น Qualcomm Snapdragon สี่สามศูนย์ แบบ Octa Core ความเร็วอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ จี พี ยู จะเป็น Adreno ห้าศูนย์ห้า แรมมีขนาด สาม กิกะไบต์ รอม สามสิบสอง กิกะไบต์ รองรับ Micro เอส ดี card สูงสุด สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ กล้องหลังจะเป็นกล้องคู่นะครับ โดยจะมีความละเอียดอยู่ที่ สิบหก ล้านพิกเซล บวกกับ ห้า ล้านพิกเซล มาพร้อมไฟ แอล อี ดี Flash กล้องหน้ามีความละเอียดอยู่ที่ สิบหก ล้านพิกเซล และมาพร้อมกับไฟแฟลชด้านหน้านะครับ รองรับการใช้งานแบบ สอง ซิม รองรับการเชื่อมต่อ Wi-Fi Bluetooth สี่จุดหนึ่ง แบตเตอรี่มีความจุอยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ ทำงานอยู่บนระบบปฏิบัติการ Android เจ็ดจุดศูนย์ Nougat โดยราคาวางจำหน่ายนะครับจะอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ Lenovo เค แปด Plus จะมาพร้อมหน้าจอแบบ ไอ พี เอส แอล ซี ดี ขนาด ห้าจุดสอง นิ้ว ความละเอียดจะเป็นแบบ Full เอช ดี ซี พี ยู ที่ใช้จะเป็น MediaTek Helio พี ยี่สิบห้า แบบ Octa Core ความเร็วอยู่ที่ สองจุดห้า กิกะเฮิรตซ์ จี พี ยู จะเป็น Mali ที แปดแปดศูนย์ แรมมีขนาด สี่ กิกะไบต์ รอม สามสิบสอง กิกะไบต์ รองรับ Micro เอส ดี card สูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ กล้องหลังจะเป็นกล้องคู่นะครับ โดยจะมีความละเอียดอยู่ที่ สิบสาม ล้านพิกเซล บวกกับ ห้า ล้านพิกเซล มาพร้อมไฟ Dual แอล อี ดี Flash นะครับ กล้องหน้ามีความละเอียดอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซล และมาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี Flash ด้านหน้านะครับ มีเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือ รองรับการใช้งานแบบ สอง ซิม รองรับระบบเสียง Dolby Atmos แบตเตอรี่มีความจุอยู่ที่ สี่พัน มิลลิแอมป์ ทำงานอยู่บนระบบปฏิบัติการ Android เจ็ดจุดหนึ่งจุดหนึ่ง Nougat นะครับ โดยราคาวางจำหน่ายจะอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ Nokia หก มาพร้อมหน้าจอแบบ ไอ พี เอส แอล ซี ดี ขนาด ห้าจุดห้า นิ้ว ความละเอียดจะเป็นแบบ Full เอช ดี ซี พี ยู ที่ใช้จะเป็น Qualcomm Snapdragon สี่สามศูนย์ แบบ Octa Core จี พี ยู จะเป็น Adreno ห้าศูนย์ห้า แรมมีขนาด สาม กิกะไบต์ รอม สามสิบสอง กิกะไบต์ รองรับ Micro เอส ดี card สูงสุด สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ กล้องหลังจะมีความละเอียดอยู่ที่ สิบหก ล้านพิกเซล และมีขนาดรูรับแสงกว้างสูงสุดอยู่ที่ เอฟ สองจุดศูนย์ กล้องหน้านะครับจะมีความละเอียดอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซล และมีขนาดรูรับแสงกว้างสูงสุดอยู่ที่ เอฟ สองจุดศูนย์ มีเซ็นเซอร์สแกนนิ้วมือ รองรับระบบเสียง Dolby Atmos แบตเตอรี่มีความจุ สามพัน มิลลิแอมป์ ทำงานอยู่บนระบบปฏิบัติการ Android เจ็ดจุดหนึ่งจุดหนึ่ง Nougat โดยราคาวางจำหน่ายนะครับจะอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ Oppo a ห้าสิบเจ็ด จะมาพร้อมหน้าจอแบบ ไอ พี เอส ขนาด ห้าจุดสอง นิ้ว ความละเอียดจะเป็นแบบ เอช ดี ซี พี ยู ที่ใช้จะเป็น Qualcomm Snapdragon สี่สามห้า แบบ Octa Core ความเร็วอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ จี พี ยู จะเป็น Adreno ห้าศูนย์ห้า แรมมีขนาด สาม กิกะไบต์ รอม สามสิบสอง กิกะไบต์ รองรับ Micro เอส ดี card สูงสุด สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ กล้องหลังมีความละเอียดอยู่ที่ สิบสาม ล้านพิกเซล มาพร้อมไฟ แอล อี ดี Flash และมีขนาดรูรับแสงกว้างสูงสุดอยู่ที่ เอฟ สองจุดสอง กล้องหน้านะครับจะมีความละเอียดอยู่ที่ สิบหก ล้านพิกเซล มีขนาดรูรับแสงกว้างสูงสุดอยู่ที่ เอฟ สองจุดศูนย์ มีเซ็นเซอร์สแกนนิ้วมือ รองรับการใช้งานแบบ สอง ซิม รองรับการเชื่อมต่อ Wi-Fi Bluetooth สี่จุดหนึ่ง แบตเตอรี่มีความจุอยู่ที่ สองพันเก้าร้อย มิลลิแอมป์ ทำงานอยู่บนระบบปฏิบัติการ Android หกจุดศูนย์จุดหนึ่ง Marshmallow นะครับ ถูกครอบทับด้วย ColorOS เวอร์ชัน สามจุดศูนย์ โดยราคาวางจำหน่ายนะครับจะอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท Vivo v ห้า จะมาพร้อมหน้าจอแบบ ไอ พี เอส ขนาด ห้าจุดห้า นิ้ว ความละเอียดจะเป็นแบบ เอช ดี ซี พี ยู ที่ใช้จะเป็น MediaTek เอ็ม ที หกเจ็ดห้าศูนย์ แบบ Octa Core ความเร็วอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า กิกะเฮิรตซ์ จี พี ยู จะเป็น Mali ที แปดหกศูนย์ เอ็ม พี สอง แรมมีขนาด สี่ กิกะไบต์ รอม สามสิบสอง กิกะไบต์ รองรับ Micro เอส ดี card สูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ กล้องหลังจะมีความละเอียดอยู่ที่ สิบสาม ล้านพิกเซล มาพร้อมไฟ แอล อี ดี Flash และมีระบบโฟกัสภาพแบบ พี ดี เอ เอฟ กล้องหน้ามีความละเอียดอยู่ที่ ยี่สิบ ล้านพิกเซล มีขนาดรูรับแสงกว้างสูงสุดอยู่ที่ เอฟ สองจุดศูนย์ และมาพร้อมไฟ แอล อี ดี Flash ด้านหน้านะครับ มีเซ็นเซอร์สแกนนิ้วมือ มีชิปประมวลผลเสียงแบบ Hi-Fi Audio เอ เค สี่สามสี่หก แบตเตอรี่มีความจุอยู่ที่ สามพัน มิลลิแอมป์ ทำงานอยู่บนระบบปฏิบัติการ Android หกจุดศูนย์ Marshmallow ถูกครอบทับด้วย Funtouch โอ เอส เวอร์ชัน สองจุดหก โดยราคาวางจำหน่ายนะครับจะอยู่ที่ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ โดยโทรศัพท์มือถือที่ได้แนะนำไปนะครับ ก็จะเป็นมือถือในเรทราคาไม่เกิน แปดพัน บาทที่น่าสนใจในช่วงเดือนธันวาคมนี้นะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจก็สามารถไปหาซื้อกันได้นะครับ สำหรับท่านใดที่คิดว่ามีรุ่นอื่นๆอีกนะครับ ที่น่าสนใจในเรทราคานี้ก็สามารถมาแชร์กันได้นะครับ ใต้คลิปนี้ เพื่อที่จะได้เป็นประโยชน์กับคนที่สนใจนะครับ ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ด้านล่างนี้ด้วยนะครับ และอย่าลืมกดติดตามช่อง Arif Tech นะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารโทรศัพท์มือถือใหม่ๆจากช่องของเรานะครับ สวัสดีครับ